สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมารับฟังประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า สาเหตุที่ตาชาญยายสมควร ไม่มางานขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลและป้าแตน ขอคำตอบจากตายายหน่อยค่ะ หนึ่ง ทำไมไม่ไปงานคะ สอง พวกน้องๆตกลงเป็นศัตรูกันแล้วเหรอ ขอคำตอบค่ะ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไปถามมาแล้วสาเหตุที่ตาชาญยายสมควร ไม่ได้มา ได้คำตอบมาแล้ว แกบอกว่าไม่มีใครไปรับ ไปไม่ถูกไม่รู้ไปขึ้นรถที่ไหน แล้วมีรำวงหน้าบ้านเสียงดังเลยลืมวันงาน ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเหรออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองขึ้นรถมาบ้านลุงพลป้าแตนไม่ถูกนี่เล่า มอเตอร์ไซค์ที่เคยมาแวะคุยกับพ่อลุงพลเสียพอดีค่ะ งานจบแล้วเขาคงมีเหตุผลของเขา เป็นเหตุให้คิดเอาว่า บ้านไหนมีสุขทั้งเจ้าของบ้านและผู้มาเยือน ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า แต่เห็นผู้สูญเสียเขาโพสต์แซะป้าแตนเนรคุณรวยแล้วลืมพ่อแม่คนพวกนี้ก็แปลกเนาะตอนป้าจนก็ไม่มีใครเอาป้า แล้วจะมาว่าป้ารวยแล้วลืมพ่อลืมแม่ ไม่เอาลูกก่อนไหมล่ะ พวกกับกอก เป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะไม่ไปเชิญพ่อกับแม่ จะมีใครล่ะนอกจากน้าต่อเต่าไงล่ะ เพราะถ้าลุงพลกับป้าแตนซื้ออะไรให้พ่อ พ่อตากับแม่ยาย ก็จะถูกไอ้ต่อเต่าด่าและห้ามไม่ให้ไปยุ่งบ้านป้าแตนไง ถูกต้องนะครับ น้าต่อเต่าอิจฉาป้าแตนกับลุงพลที่รวยกว่าดังกว่าและมีงานเยอะแถม เอฟ ซี ก็เยอะฮ่าฮ่าฮ่า โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า พ่อแม่ตายายเขาก็คงอยากมาร่วมกับลูกสาว ฝั่งนั้นกลัวขายหน้าเลยใส่ความเขาไว้ ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า กับผมขอถามอีกหนึ่งข้อนะครับ มีใครทราบบ้างว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกที่ชื่อผู้ใหญ่นิ่มยังได้รับเงินเดือนในฐานะผู้ใหญ่บ้านกกอกกับผู้ช่วยเสริม และขอรับ ยังได้รับเงินเดือนกันตามปกติหรือเปล่านะ ใครรู้ช่วยตอบผมหน่อยนะครับ ให้ผมหายโง่ด้วยนะครับ คลิปที่ตาชาญมาตอนเย็นแป๊บเดียวมีใครเห็นบ้างขอดูมั่ง ความเป็นกลางไม่มี จิตสำนึกคนเป็นผู้บังเกิดเกล้าก็ไม่มี ไม่อายลูกหลานเลยอายไทบ้านเพิ่นนอ หลานน้อยๆสองคนโอมกับน้ำมนต์ทุเรศคัก เห็นในเฟซนะต่อเต่าติ่งพากันให้ข้อมูลว่า ลุงป้าไม่เชิญพ่อแม่พี่น้องไป เจตนาพวกเขาต้องการให้เกิดดราม่าไงครับ ติ่งทางนู้นปากจัดมากสุดๆคือแบบนิสัยออกมารับไม่ได้ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า มีหลายแง่ให้มองค่ะ ถ้ามองในแง่ดีก็คือศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ถ้าไปก็จะถูกกล่าวหาว่า พอลูกรวยแล้วออกไปโชว์หน้าโชว์ตา ถ้ามองในอีกแง่ก็คือลูกๆอีกฝั่งห้ามไว้ ไม่ให้ไปยุ่งไปเข้าใกล้ คิดแล้วลำบากใจนะคนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นกลางเสียตั้งแต่แรก คำถามนี้จะไม่เกิดขึ้น ในใจนะคะส่วนตัวน่าจะไปค่ะเพราะคำว่าลูกมันยิ่งใหญ่เสมอ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพ่อเป็นแม่ต้องรักให้ทั้งสองฝ่าย ผิดถูกตักเตือนไม่เข้าใครออกใครเพราะตัวเองเบ่งออกมาทั้งนั้น ยิ่งเป็นแม่ต้องหนักแน่นต้องมีเหตุและผล มาตัดลูกคนใดคนหนึ่งออกถึงจะเรียกว่ายุติธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย ถึงลูกแตกแต่แม่ไม่แยกก็จบ ว่าจริงไหมคะ ถูกต้องค่ะแต่พ่อแม่เป็นไปแล้วตั้งแต่แรก ถ้าจะเข้ามาตอนนี้ก็ยังไงยังไงอยู่ ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ศัตรูกันนะเขาคือพ่อแม่ พ่อแม่ลูกกันควรไปจ้า คดีส่วนคดีตาชาญยายสมควรควรเป็นกลางนะคะที่บุญบ้านของน้าสาทำไมไปได้ไม่กลัวป้าแตนน้อยใจหรอ ฝากไว้ด้วยนะคะตายาย ยายป้าแตนเป็นคนเลี้ยงป้าแตนมาเฝ้าอบรมสั่งสอนเพราะฉะนั้นพ่อแม่ของป้าแตนอาจไม่ผูกพันกับป้าเท่าไหร่นัก พวกเราถึงได้แปลกใจกันไง ว่าทำไมนิสัยป้าแตนถึงได้พาเราออกมาจากพี่น้อง โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า หนึ่ง พ่อแม่ไม่เป็นธรรม สอง ถูกลูกคนอื่นด่าไม่ให้ไป สาม คงเชื่ออีกข้างว่าลุงพลทำค่ะ เรื่องนี้พอเข้าใจ แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ป้าแตนก็เป็นลูก ป้าแตนไปบอกแก แกยังไม่ไปคิดดูค่ะ ตากับยายแย่มากค่ะ อายุก็ปูนนี้แล้วค่ะน่าจะคิดได้ ถ้าไปคนเขายิ่งดีใจ พ่อแม่เราไม่ไปเขาก็ด่าตาอยู่ทุกวัน ไม่น่านับถือเลยค่ะ อย่างที่แกบอกไม่พอใจลุงพลสาบานแช่งให้ครอบครัวล่มจมแกกลัวอะไรคะถ้าในเมื่อครอบครัวตัวเองไม่ได้ทำฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ค่ะเรารอชื่นชมวันนี้หวังว่าจะเห็นพ่อแม่มาแต่ไร้เงา อดสงสารป้าแตนไม่ได้คงผิดหวังมากค่ะ ตาชาญยายสมควรจะมาได้ไง บักแต่สองร้อยจับขังเด้อเหมือนข่าวที่บอกคนร้ายอยู่ในบ้านโดนขังไปสองวัน ต้องถามกับแม่ว่าเวลาป้าแตนลุงพลลำบาก พ่อแม่น้องเคยเห็นหัวลุงพลป้าแตนไหม พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันมันเลยลำเอียงเกิดความเกลียดชังในจิตใจลูกๆต่างชิงดีชิงเด่นมีแต่ความอิจฉาริษยาอยู่แบบตัวใครตัวมันใครมีกว่าก็นินทาอิจฉากันเลยยากที่จะบรรจบพบกันด้วยความดี พ่อแม่เท่านั้นที่จะประสานรอยร้าวต่างๆให้มันดีแต่คงยากแล้วล่ะเพราะมันมาไกลมากแล้ว อีกทั้งไม้แก่ดัดยากมันต้องมาจากจิตใต้สำนึกล้วนๆ ทุกอย่างต้องถูกปลูกฝังมาแต่เด็กถึงจะดี พ่อแม่ไม่ยุติธรรมรักลูกไม่เท่ากันไม่ทำตัวเป็นกลางเห็นมาหลายคนแล้ว ก่อนเสียชีวิตจะเรียกหาคนที่เกลียดชังที่สุด ไม่ต้องไปแหละดีแล้วค่ะ คำตอบมันอยู่ที่ในคำถามตั้งแต่แรกแล้ว คนบ้านนี้เขารู้เห็นเป็นใจกันทั้งนั้น เรื่องน้องชมพู่แต่ลุงกับป้าเขาไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วย ความผิดของคนบ้านนี้มันสำเร็จตั้งแต่วันที่พวกเขา ลงเสียงกันว่า ให้ลุงเป็นคนรับเรื่องนี้ไป โดยที่ไม่ได้สนใจว่าถ้าลุงเป็นคนผิดไปแล้ว ป้ากับลูกๆจะอยู่กันยังไง บ้านช่องอะไรก็ยังไม่เสร็จ คือเอาจริงถ้าลุงโดนจับไป ป้าต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว บ้านช่องตอนที่มีคดีก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าบ้านลุงกับป้ามีลักษณะแบบไหน ถ้าป้ากับลูกต้องอยู่กันลำพังโดยไม่มีลุงเป็นหัวหน้าครอบครัว นึกไม่ออกเลยว่าป้ากับลูกๆจะน่าสงสารขนาดไหน ลองนึกภาพดูว่าถ้าคนบ้านนี้หยิบยื่นบาปบริสุทธิ์ให้กับลุงสำเร็จมันจะเป็นยังไง แค่คิดก็ขนลุกแหละ คนบ้านนี้อำมหิตทั้งบ้าน ลูกหลานตัวเองแท้ๆทำไปได้เลือดเย็นกันทั้งบ้าน ถ้าถ้าน้องผลไม้เป็นลูกเรานะ เงินบาทเดียวก็ซื้อชีวิตลูกไม่ได้ จะทำทุกวิถีทางให้คนที่ทำร้ายลูกไปชดใช้กรรมในคุก ให้มันได้มีชีวิตช่วงชีวิตบั้นปลายชีวิตมันในคุกตลอดชีวิตของมัน จะไม่สนหรอกว่าหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนทั้งนั้น ในความเป็นคนดีของลุงกับป้านั้น บางทีมันอาจจะย้อนมาทำร้ายลุงกับป้าได้ งูพิษมันก็เป็นงูพิษอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ลุงกับป้าไม่สามารถดับไฟริษยา ที่มีอยู่ในตัวแม่น้องชมพู่ได้หรอก ยิ่งลุงกับป้าได้ดีมีเงินมีทองไหลมายิ่งทำให้แม่น้องเกลียดลุงกับป้าเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะความ ขี้อิจฉาริษยามันบังตาแม่น้องไปหมดแล้ว พวกมันแยกไม่ออกแล้ว สิ่งไหนดีหรือสิ่งไหนไม่ดี ป้าเห็นมันเป็นน้องยังไงเขาก็เป็นน้องรักน้องเป็นห่วงน้อง แต่เขาไม่เคยเห็นป้าเป็นพี่เลย ส่วนลุงพวกเขาได้เลือกให้ลุงเป็นแพะ เรียบร้อยแล้ว ลุงจะพูดอยู่เสมอว่าแม่น้องผลไม้สงสัยในตัวเอง ไม่ใช่นะคะ ลุงขอให้ลุงเข้าใจใหม่นะคะ แม่น้องผลไม้ไม่ได้สงสัยในตัวลุงค่ะ แต่แม่น้องผลไม้ วางแผนกับคนในครอบครัว จัดการให้ลุงกลายเป็นผู้กระทำความผิด สิ่งที่คนบ้านนี้ได้ทำกับลุงกับป้า มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก ความผิดของพวกเขา สำเร็จแล้วเพราะพวกเขาได้ทำการใส่ร้ายลุงตามแผนการที่พวกเขาได้วางไว้ แต่เกิดปาฏิหาริย์จากสงสัยกลายเป็นสงสารพอเกิดความสงสารทานน้ำใจก็ไหลมาเทมาให้ครอบครัวของลุง พวกมันไม่ได้เห็นลุงเป็นคนในครอบครัว เหมือนที่ลุงเห็นว่าพวกมันคือคนในครอบครัวลุง ห่างได้ห่างนะคะ ทีนี้ต่อไปอยากให้ป้าอย่าเอาตังค์ไปให้เขาไปให้เขามากแต่ดูแลเรื่อยๆดีกว่า รักและสงสารคนในครอบครัวตัวเองมากๆกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทนะป้า ขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปนับญาติ กับเขาหรอก เขายังไม่นับญาติกับป้าแตนเลย ตายก็ไม่ต้องเผาผีกันเลย ก็งี้แหละ รักลูกไม่เท่ากัน เลือกที่รักมักที่ชัง ทำตัวไม่เป็นกลาง ไม่น่านับถือ ลูกไปเชิญไม่มา แต่ให้เงินเอาเอาเอา เงินเวลา เอฟ ซี ด่าก็ว่าไม่ดี อย่าไปว่าป้าแตนเลย เรื่อง เอฟ ซี ด่าตากับยาย เพราะแกทำตัวแบบนี้ ป้าแตนมาห้าม เอฟ ซี ไม่ได้หรอก แค่ป้าแตนไม่ด่าก็พอแล้วจ้า แค่ป้าแตนระลึกถึงท่านก็ได้บุญแล้วค่ะ ได้ข่าวว่าป้าเดินไปบอกยายสมควรที่บ้าน แต่ยายสมควรไม่คุยด้วย แกเดินหนีป้าแตน นะแต่มันสั่งไว้ ไม่ให้มา พ่อแม่เราเคยสั่งสอนว่าคนอื่นหรือจะรักและหวังดีเท่าพี่น้อง สำหรับครอบครัวนี้คงจะไม่ใช่แล้ว เพราะเห็นมีแต่คนช่วย ไกลขนาดไหนยังดันด้นมาช่วย จนเสร็จงานว่าไหมคะ